ญี่ปุ่นแต่ว่าใช้ฟิลเตอร์แบบว่าบีบหน้าให้หน้าเล็กๆป่ะ
เป็นพี่ไม่ชอบ
มาร์คมาผมว่าผมผิดหมดเลยว่ะ
ตัดพี่ใบทิ้งเพราะเพราะพี่ใบตอบแชทเมื่อวานเร็วแสดงว่าไม่ใช่พี่ใบต้องเป็นคนที่อ่านแชทช้า
อันนี้ก็คือจะเป็นคนไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลย ให้มาแบบไหนใช้แบบนั้น
อ้าว ตอบย้อนได้ปะ
ไม่ได้
โห
หน้าจอมือถือโชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ
สวัสดีค่ะลูเทอร์ค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนุกค่ะ
เรียกสั้นๆว่าฮิมเรียกยาวๆว่าฮีมนะจ๊ะ
กีกี้
พี่อะไรวะ
แต่งหญิงก็คือกีกี้อยากแต่งชายคือแม็กซ์
สดใสจังเลยวันเนี้ย
สดใสสิคะ
ว้าวเล็บลอกยังอ่ะ
ฮะ
เล็บเล็บลอกหรือยังไปทำที่ไหนมา
อุ้ยหายไปไหนเล็บนึง เอาดีๆหนูเพิ่งติดเองนะหนูเสียดายอะพี่เมย์
ๆสวัสดีค่ะอัครมเหสีนะคะ
เปลี่ยน
อัครมเหสีศรีวิชัยและล้านนาค่ะแห่งแคว้นพาราณสีกิรตีพีระมิดค่ะ
อ่าปกติเราอ่ะเป็นคนหู
นิดนึง
ฮะยังไง มึงหลีดเองเลยนะ
หูไวตาไวไหมก็ค่อนข้างนะ แล้วเราจะเป็นพวกแบบว่าเห็นจังหวะที่ด้วย
ถ้ามีใครเอ่ยชื่อเราหูเราจะไว
แม้ว่าตอนนั้นเราจะใส่หูฟังทำเหมือนว่าตัดงานอยู่
คุณเรื่องผู้ชายนะไว
อ่า
หูไม่ค่อยไวนะ
อ่าหูไม่ค่อยไวหูไม่ค่อยดีแหละจริงๆแล้ว
ตาก็ไม่ค่อยดีด้วยไม่มีอะไรดีเลย สมองไม่ค่อยมีหน้าตาดีเป็นวันค่ะ เออ
จุดขายอันนี้จุดจุดขายเคยไหมแบบว่านั่งข้างๆเพื่อน เวลาเขาเล่นอะไรในมือถืออะตาเราแวบไปเห็นอะไรเงี้ยมีไหม
อุ้ยไม่นะ คือเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ชอบให้ใครมาแบบมอง มันค่อนข้างเป็นส่วนตัว
ไม่
ไม่เลยใช่ป่ะ
แล้วเราก็ไม่ชอบให้คนอื่นมามองของเราเหมือนกันอะเราก็เลยไม่ทำ
มีบ้างเพราะบางทีเราไม่ได้โฟกัสกับตัวเองไงบางทีมันก็ชำเลืองไม่เห็นน่ะไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ย
เออเออ
เออว่าดูเว็บอะไรอยู่
อ่า เหมือนในนี่ในมีมที่แบบว่าผัวอยู่ข้างๆ แล้วมันเล่นโทรศัพท์ทำไปเล่นโทรศัพท์ตัวเองนะ ตาข้างซ้ายมองโทรศัพท์ตาข้างขวาเขออกไปมองมือถือผัว ก็มี skill นั้นนะคะ ไม่ได้เป็นกับผู้ชายด้วย
กับทุกคน
จะเป็นกับผู้ชายหล่อๆอุ้ยผู้ชายหล่อๆเล่นโทรศัพท์เขาเล่นอะไรหรอ
มีความนะ มีความขี้เหลือกสูงนะ
อ๋อ
อย่างที่หนูเคยถามพี่เมย์วันนั้นไงว่าแบบพี่เมย์เพื่อนพี่เป็นอะไรหรอ หนูเคยได้ยินพี่ได้ยินคุยโทรศัพท์เรื่องโรงพยาบาลอะไรน่ะ
ถ้างั้นวันนี้ challenge นี้เหมาะกับอีฟมากเลย เพราะว่าเราจะให้มาทาย หน้าจอวอลล์เปเปอร์บนหน้าจอมือถือของทีมตู้ซ่อนหมี เราให้ทุกคนส่งรูปหน้าจอมือถือตัวเองมา
ไหนขอดูหน่อยได้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลาของอะไรจากจากทุกคนบีจะส่งมาเป็นคนแรกๆอันนี้ชื่นชมจริง
อ่าบอกแล้ว เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดองงานอะไรอย่างเงี้ยเออ
น่าจะเป็นเพราะบีว่างด้วยแหละ
หน้าจอมือถือโชว์เบอร์แต่ ไม่โชว์ใจ
เดี๋ยวจะขึ้นรูปหน้าจอแต่ละคนบนสไลด์แล้วก็ให้ทายว่าเป็นใครมีเวลาให้แบบวิเคราะห์หน่อยแค่สามสิบวิแล้วสไลด์จะเปลี่ยนเอง
โอเค
ได้ยึดมาตอนสุดท้าย
ถ้าเจอของตัวเองก็คือแค่เล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเลือกใช้ อันนี้พร้อมยัง
พร้อมพร้อม
เออไป
อืม
อุ้ยหน้าจอการ์ตูนมันมีความไอเบน
ตอนนี้ในหัวมีอีฟเบนมาร์ค
หน้าจอยาวน่าจะเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่
จอเนี่ยมันคือ iPhone สิบสอง Pro Max คนที่ใช้นอกจากหนูจะเป็นพี่ปุ่น
iPhone เหรอโหใครจะทำงี้แม็กแม็กกี้เปล่าหรือน้องนายนายจะ feel แบบก็น่าจะเล่นเกมเหมือนกันละมั้ง
เฮ้ยมันมีความการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะมันต้องเป็นเบนซ์รู้สึกว่ามันแบบ แล้วเบนซ์มันดูการ์ตูนญี่ปุ่นไหม
อีอีปะวะ
อีฟ
ทำไมถึงเป็นอีฟอ่ะ
มันมาจากเรื่องไททันปะ
น่าจะนะ I am มิคาสะอะไรของมันปะไม่รู้อ่ะนี่เป็นผู้หญิงไง
ไม่เอาดีกว่าไม่ใช่เบนซ์มาร์คเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นแบบบูแอคชั่น Resident Evil Resident Evil
พี่อยากของมาตอนบ่ายสิบหกนาฬิกาตรงอันนี้ส่งช้ามากเลยพี่ปุ่น
อุ้ยจะมีคนจากรูปเลยเหรอ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไททัน
ไททัน Age of Titan Age of Titan
Attack
Attack
อ๋อนางชอบแล้วนางเป็นเรื่องที่ดูแล้วนางก็พูดมิคาสะมิคาสะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ของอีฟอยู่แล้ว
ได้หนึ่งคะแนนเนาะ
ไม่ได้
จะบอกว่าอันเนี้ยเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นานด้วยก็คือเป็นการ์ตูนที่ชอบเรื่อง Attack on Titan แล้วเราอ่ะชอบมีข้าสาเพราะขนสั้นเหมือนเราแล้วแบบนางมีความปากเปรียวแบบอะไรอย่างเงี้ยเราหญิงแกร่งใช่หนูก็ชอบนางมาก
อันนี้หน้าจอสั้นอาจจะเป็น iPhone สาม
เอ๊ะหน้าจอก็แบบไม่มีไม่ยาวมากแสดงว่าจะต้องเป็น iPhone รุ่นเก่า
อุ้ยนี่น่ารักจังเลยอ่ะมีความเป็นธรรมชาติมีความเป็นธรรมชาติ
ใครวะมันไม่ไม่มีรู้สึกจะเหมือนใครในตู้ซ่อนหมีเลยอะค่ะ
แป้งไปไม่น่าใช่ แต่ก็ดูแบบน่ารักน่ารักคิดเอ้ยหรือพี่วะก็ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ
พี่เมย์ตอนแบบไปแบบขึ้นเขาปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยตอนแบบไปแบบขึ้นเขาปีนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ตอบพี่เมย์ไป
เพราะว่าเป็นคนน่ารักหรอ
แบบดูแบบ
เพราะว่าเป็นคนน่ารักหรอ
แบบดูแบบ
พี่เมย์ไหมเขียวเขียวรักโลก
ตัดพี่ใบทิ้งเพราะเพราะพี่ใบตอบแชทเมื่อวานเร็วแสดงว่าไม่ใช่พี่ใบต้องเป็นคนที่อ่านแชทช้า
ๆนายก็หวามีความเป็นนายเหมือนกันนะ
นาย
พี่แป้งมีความเป็นเจ็ดพัดพี่แป้งมีความเป็นเจ็ดพัดแล้วฟอนต์มันมีความแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีคนจากรูปจริงๆด้วย ถูกต้อง
ใช่หรอ
ทำไมถึงตอบนายนะ
นายมันดูเป็นคนมินิมอลอ่ะมันดูแบบก็คือต้องการสีสันในชีวิตแต่ว่าก็ไม่ได้จะเยอะๆแยะๆอะไร
อ๋อมันเป็นรูปที่มันวาดเองเพราะนายรับวาดภาพ
อ๋อเหรอ
นายรับวาดภาพนะครับ
อุ้ยนายมึงไม่ได้ชอบสีเขียวสีฟ้ามึงชอบขาวน้ำตาล
พี่เราไม่สามารถคาดเดาอะไรจากผู้ชายคนนี้ได้เลยจริงๆ
จริงคือแต่ละอย่างที่ออกมาจากเขาไม่มีอะไรที่มันไปในทางเดียวกันเลย
ถูกต้อง
โอ้ยอันนี้ภาพวอลล์เปเปอร์ iPhone เลยวะเนี่ย
อุ้ยอันนี้เหมือน iPhone สิบสอง Pro Max เลยอ่ะเหมือน iPhone สิบสอง Pro Max เลยอ่ะ
ภูเก็ตป้าที่เนี่ย
อันนี้รูปจาก Pinterest เหมือนกันดูออกเลยไม่ได้ถ่ายเองหรอก
เนี่ยมีคนหนึ่งที่ชอบแบบทะเล clean clean อย่างเงี้ยน้องรูเทอร์น้องรูเทอร์เป็นสายแบบอ่าไม่เยอะมากมีความแบบเบาๆผ่อนคลายดูหน้าจอผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
รูปทะเลให้สื่อของความแบบความแบบเย็นชามืดมืดความ dark
หนูนึกถึงสองคนคือเติร์กกับเบน
มีความ dark ไอบีหรอเห็นมันอย่างนั้นมันก็เป็นความแบบ อุ้ย
พี่เมย์ค่ะอุ้ยแต่ดูจากเวลาไม่น่าใช่พี่เมย์อ่ะ
แป้งเอ้ยแป้งเอ้ยมันมีความ dark dark หน่อยแป้งมันจะเป็นอะไร
พี่ใบปะ พี่ใหม่ไม่น่าใช่
ไม่ใช่อ่ะเบนซ์หรอแป้ง
เติร์กมันใช้โทรศัพท์รุ่นไหนวะ เฮ้ยทำไมเร็วอ่ะ
ตอบตอบ
อ่ะเบนซ์
ก็คือนางใจจริงเออเออแต่ก็ดูเป็นเบนนะ
เบนพี่ไม่ชอบ
คือผู้ชายตู้ซ่อนหมีที่แบบ dark dark หน่อยอะเติร์กจะไม่ dark ขนาด
ไม่ dark
ใช่เติร์กไม่ dark ขนาดเติร์กจะเป็นปั่นคนนี้จะเป็น feel แบบว่า คนที่โดนเทคือคนที่หมดใจ คนที่จะไปดังยังไงก็ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็น feel เพจคำคมอะ
เฮ้ย รู้จักพี่ด้วย
เป็นลูกห้องเลยเหรอฮะ
โอ้โห
แต่ละอย่าง
เออ แป๊บนึง
บ้านหรอเป็นบ้าน modern บ้าน loft บ้านอะไรอย่างนี้หรอคนที่ชอบ way นี้อุ้ยหาไม่ได้เลยเหรอ
อุ้ยส่งช้านะเนี่ยอุ้ยส่งช้านะเนี่ย
โอ้โหหนึ่งทุ่มโอ้โหหนึ่งทุ่ม
คนที่ทำอะไรช้าๆแบบเนี้ยพี่ไผ่หรือเปล่านะ
เฮ้ยฟอนต์คุ้นๆฟอนต์เนี้ยเป็นฟอนต์ที่ยังไม่ยังไม่อัปเดตที่ใบตองฟอนต์ที่ยังไม่ยังไม่อัปเดต
มันเป็นคอนโดที่หนึ่งแถวแถวเจริญนครบ้านคนที่อยู่แถวเจริญนครก็จะมีพี่เมย์แป้ง
นายเหรอกำลังชาร์จแบตด้วยกำลังชาร์จแบตด้วยนายน่าจะชาร์จชาร์จแบตแล้วก็ทำงานไปด้วยทำงานไปด้วย
ไลฟ์สไตล์บ้านอ่ะมันมีความเป็นน้ำตาลเทาขาวอาไปนายอันเนี้ย
บีไหมกำลังมองมองหาคอนโดอยู่
แถวเจริญนคร หรอ คอนโดเจริญนครของแป้ง
จริงเหรอไอ้ คอน
อ๋ออาจจะแบบว่าตั้งไว้เพื่อแบบเออกูต้องเก็บเงินซื้อสิ่งนี้นะเตือนใจเตือนใจ
เป็นโกเป็นโกในชีวิตเนาะ
เชื่อป่ะนางจะบอกว่าอะไรคุณแค่มันสวยหนูก็เลยตั้งคุณแค่มันสวยหนูก็เลยตั้ง
แรงบันดาลใจ
เออชอบหรืออะไร
เฮ้ยสักวัน
เออ
สักวันหนึ่งจะซื้อวอลล์เปเปอร์อย่างนี้มาติดที่บ้าน
เดี๋ยวทำไมวันที่มีสองอันนะอุ้ยทำไมตั้งอย่างนี้ได้อ่ะ มาเป็น แอล เอส ใหม่หรอ
น่าจะเป็นซัมซุงเพราะถ้า iPhone จะเป็นอีกแบบขอทายว่า
เต๋อ
อืม
หรือมา
ญี่ปุ่นไหมไม่ก็พี่ใบอะค่ะเพราะว่าเคยเห็นพี่ใบไปจุบแก้มกับเติร์กตรงข้างหลังเป็นฟูจิอะ
รักนะแค่คนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ
Android ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเติร์กใช้ Android และญี่ปุ่นที่ไปกับพี่ใบ
รูเทอร์อันนี้รูเทอร์เมื่อกี้ไม่ใช่รูเทอร์หรอ
คิดว่าอาจจะเป็นญี่ปุ่นนางน่าจะชอบประเทศญี่ปุ่นนางเคยไปเที่ยวแล้วนางก็อาจจะเอารูปที่ตัวเองถ่ายเองมาตั้งโหแต่นางแบบไม่น่ามี skill ขนาดเนี้ยโหแต่นางแบบไม่น่ามี skill ขนาดเนี้ย
พี่โตแล้วกันพี่โตไม่ใช้
ว้ายเปลี่ยนพี่เมย์พี่เมย์
พี่โต อืมไม่ได้ใช้ iPhone น่าจะเป็นคนเดียวในทีมตู้ซ่อนหมีได้มั้งที่ไม่ใช้อ่ะ
ภูเขาตั้งตระหง่านมึงไม่วิเคราะห์เลยมึงวิเคราะห์จากรุ่นตัวสอบ
นุกคนชอบญี่ปุ่นแบบชอบไปเที่ยวบ่อยๆมีไม่กี่คนหรอก
วิเคราะห์ภาพจูบอะพี่ ตรงเนี้ยเขาจูบกัน
ตั้งทำไมอ่ะงง
รูเทอร์บอกว่าภูเขาฟูจิเป็นที่ที่เขาเคยไปยืนหอมแก้มกันมา
อ่าแบบเออตั้งไว้อยาก
เห็นภูเขาฟูจิทีไรก็ได้กลิ่นแก้มพี่ใบอะไรอย่างเงี้ย
พี่เมย์หนูไม่คิดว่าพี่จะพูดอะไรแบบนี้ออกมาได้เหมือนกันนะแต่ โห ฮะ เรียบเรียบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วคือส่งแบบอยากแคปเวลาสวยๆเท่านั้นแหละอยู่คนเนี้ยห่วงสวยอย่ามั่น
อันนี้มันต้องใช้ตามดวงแน่เลยนี่เคยใช้ของเนี่ยเราก็ไม่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
อ่าอันนี้เป็นแบบซัมซุงละใบหน้าไม่ตรงกันด้วยไปขโมยใครมา
ใบหน้าไม่ตรงกันด้วยนะแย่ละ เฮ้ยใครที่ตั้งจอสีแบบนี้เลยอ่ะ
ซัมซุงอีกแล้ว
คนที่ดวงจะเป็นสีต้องเหมาะกับสีนี้เหรอ
อีนุก อยากแคปให้ดูสวยเลข สิบเก้าจุดศูนย์เก้า
โห ไม่ใช่ของไอ้นุกอ่ะ
เราต้องเป็นคนมุ้งมิ้งเหรอชอบสีชมพูพี่ฮิมพี่ฮิมชอบสีชมพู
คนที่ใช้ Android มีมาร์ค ก็มีมาร์กอะ
มาร์คมาผมว่าผมผิดหมดเลยว่ะ
พี่มาร์ค พี่มาร์คพี่มาร์คไม่ใช้ iPhone
มาร์ค เอ้ยมาร์คมันตั้งอะไรแบบนี้เหรอ
อ้าว ตอบย้อนได้ปะ
ไม่ได้
โห
เออมาร์คน่าจะเอาแบบตัวการ์ตูนญี่ปุ่นหรือว่าเออ
เออ
บี เอ็น เค หรืออาจอาจจะเป็นศิลปินวงอื่นขึ้นเป็นคนที่ใบหน้าไม่ตรงกัน
อ่าอ่า
ไอ้มาร์คป่ะ
ไอ้มาร์ค
ไอ้เพราะอะไรมันใช้เนี่ยดอยโอ้ยทำไมเพิ่งมานึกออกโอ้ยโอ้ยโอ้ยลอง
ลูกผู้ชายเหรอ
อุ้ยทำไมหน้าเหมือนพี่ปุ่นเหมือนกันนะ
ใช้หน้าจอภาษาไทยแล้วเป็นผู้ชายจะเป็นใครไปได้ล่ะคะถ้าไม่ใช่น้องบีเบลเลอร์
โอ้โหอันนี้มีความเป็นบีมากเลยอะหรือพี่แม็กไว้ค่ะแต่พี่แม็กน่าจะใช้รูปตัวเองปะแต่พี่แม็กน่าจะใช้รูปตัวเองปะ
พี่ปุ่นแต่ว่าใช้ฟิลเตอร์แบบว่าบีบหน้าให้หน้าเล็กๆป่ะ
ตอบบี
อือหือ
เอ้ย
อืม
พี่แม็กไป
หน้าพี่เป๊กหน้าพี่เป๊กไอ้นกอีกอันทำไมนกมึงใช้หลายหน้าจอจังวะ
ผมว่าบีเพราะบีน่าจะเอารูปผู้ชายขึ้น เขาเรียกผัวทิพย์ผมว่ามีคนเดียว
เออ
อันนี้อีบีชัวร์ลูกผู้ชายทำมาเป็นเอาหมีปิดฉันรู้หน้าใครอะหน้าเอิร์ธชาร์จแบตอยู่ด้วยอีบีนี่ใส่อีบีชาร์จแบตเหมือนหนูอะแบตใกล้หมดอะ
น้อง
ไม่ต้องเฉลยข้ามข้าม
อันนี้เป็นรูปของเอิร์ธ
บี
น้องสาวเราเองของตัวเองเนาะ
ของหนูไม่ได้คะแนนเหรอ
อันนี้ของอีฟอยู่แล้วเนาะ
ได้หนึ่งคะแนนเนาะ
ฮะ ไอ
อันนี้ก็คือหน้าพี่เอิร์ธนะคะพี่เอิร์ธ
เออเออทำไมขายหน่อย
เอิร์ธหรือเปล่าวะเอิร์ธไม่เราว่าสับสนระหว่างเอิร์ธกับมิกเขาเป็นแฟนกันเขาเป็นแฟนกัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วที่สำคัญอะที่หนูเคยบอกเขาเคยแบบตอบหนูเขามีความ friendly เอออะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยรักเขา
เออ
อันนี้ก็คือจะเป็นคนไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลยให้มาแบบไหนใช้แบบนั้น
เป็นรูปจากแบบจาก original ของ iPhone อะ
อ่าตั้งค่าโรงงาน
เอ อ ตั้งค่าโรงงาน
อุ้ยเนี่ยอันเนี้ยมีในใจสองคนผมรออยู่คือแป้งกับพี่ใบ
อืม
ทะเลอีกแล้ว หรือว่าทะเลสีดำคือไอ้เบนซ์วะ
อุ๊ยอันนี้คุ้นๆอันนี้พี่อีฟ
อ่า ใช่ไหม
พี่
มีความเป็น พี่ใบอะแต่ว่า
พี่ใบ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 ทับทะเล
ภูเก็ตทะเลภูเก็ต
อ่าทะเลภูเก็ต
ของพี่ใบตอง
พี่อีฟแหละ พี่ไม่น่าแต่เอาไม่น่าเอารูปอะไรตั้งอ่ะ
ทายว่าแป้ง
ตอบ
เติร์ก
ซึ่งคนในทีมมีอยู่สองคนที่จะทำแบบนี้ที่จะไม่ปรับเปลี่ยนพลิกแพลง Google Map บอกให้ไปทางไหนก็จะไปทางนั้นถ้าบอกว่าเลี้ยวไวกว่าไม่เลี้ยวไปตาม Google Map คนคนนั้นก็คือพี่ใบ
พี่ใบ พี่ใบตอง โคตร
เดสก์ท็อปของ MacBook อะก็เป็นแบบนี้ ตั้งค่าโรงงานเป็นวอลล์เปเปอร์ในเครื่องนี่ว่าคนอาจจะรู้ของพี่ใบเยอะเพราะพี่ใบชอบให้น้องๆอะสอนสอนเล่นโทรศัพท์
อ่า
ตอนแรกหนูจะตอบพี่ใบเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
เหมือนหนูเคยทำโทรศัพท์ให้เขาแล้วหนูเห็นไง
นี่ว่าคนอาจจะรู้ของพี่ใบเยอะเพราะพี่ใบชอบให้น้องๆอ่ะสอนสอนเล่นโทรศัพท์
อีฟอีฟมาดูนี้เอาดูนี้ให้พี่หน่อยอ่านหน้าจอไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปทำให้ก็ว่าอยู่เหมือนคุณมากแต่ก็ลืมนึกไป
ถ่ายถ่ายถ่ายแต่ นะ
คนที่จะตั้งค่าจากโรงงานก็คือมีคนเดียว หืมอันนี้ง่ายมากหนูรู้เลยใคร
เหมือนในเรื่องของโปเนียวเหรอจิบริอะค่ะ
วันนี้มีสิทธิ์เป็นพี่ปุ่นมากๆเลยเพราะดูน่ารักพี่ปุ่นจะชอบอะไรคิ้ว
ปุ่นครับ
อุ้ยใช้ตัวไวรัสตัวไวรัสใครเป็นคนที่แบบใช้อะไรที่เป็นไวรัสวะ
คนคนนั้นนะคะเขาใช้หลายอย่างที่เป็นของจิบริ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเคส AirPods หรือว่าปากกาบนโต๊ะของเขา
มันเป็นฝุ่นจากเรื่องอาวปะ
ตัวไวรัส
ถ้าจำไม่ผิดอะพี่เมย์
iPhone ต้องเป็นรุ่นใช้เครื่องเล็กเหมือนนุกไม่ได้ใช้จอใหญ่เพราะมันเป็นอย่างนี้มันมีความ slim ก็เหมือนเครื่องนี้อยู่นะมันมีความ
อืม อืมอืม
slim ก็เหมือนเครื่องนี้อยู่นะพี่เมย์
อืม
พี่เมย์ขอดูหน้าจอหน่อยดิว่ามันเหมือนกันไหม
มัน
พี่เมย์
พี่เบนแปะหน้าตาคล้ายๆกันหน้าตาคล้ายๆกัน
Hello, it's me.
น่าจะเอาแบบอะไรที่มันรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงกับตัวเอง
น้องฝุ่นชอบมากน่ารักกุ้งกิ่ง
อืม
เฮ้ย
เหนื่อยมาก
เหนื่อย
อีปะอีอีเพิ่งใช้ลายไวรัสเหรอ
หนูบอก skill ความเสือกตัวเองปะล่ะพี่ใช้อันนี้ใช่ปะส่วนคอมอ่ะพี่ใช้โปเนียว ใช่ปะ
ใช่จ้าอือหือเก่งจังเลย
เป็นไงล่ะอย่ามาอย่ามาเล่นกับหนูนะ
อืม ขนาดกูนั่งหันหันหลังให้นั่งหันหลังให้กูด้วยเวลาทำงานตรงนี้เอง
เออ
อุ้ยพี่เมย์มันเออมันน่ารักว่ะ
เฮ้ยน่ารักขึ้นมาเชียร์แล้วบอกหน้าเหมือนเบนด้วย
เหมือนว่า
เศร้าจัง
จริงมันคือตัวอะไรก่อนเหมือนเหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนปลาปลาที่มันแหลมแหลม
ปลาปักเป้าเหรอ
ปลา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 เป้า
เฮ้ยสงครามแมว
อุ้ยโคตรเฉียบถ้าเป็นซัมซุงไทยก็เติร์กแล้ว
โอ้โหอีเวนต์เบนปะเนี่ย
อีเวนต์อะไรการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใครใช้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนไอ้เบนซ์เหมือนกันนะรูปบนเสื้อปะเนี่ยที่เอาไปสกรีนอ่ะใช่ปะเนี่ย
หรือพี่ปุ่นเอาดีๆมีความเป็นพี่ปุ่นเหมือนกันนะ
โอ้ถ้าไม่อีฟก็มาร์กว่ะไม่ก็เบนซ์คนตีนคนตีนเงี้ย
ใช่ประกอบกับอยู่ดีๆนางก็หยิบน้ำกินเฉยเลย
เอ
งงมาก
อบ่ายเบี่ยงบ้านบ่ายเบี่ยง
หรือว่านายวะแบบงานมันน้อยไงเห็นมันชอบว่างๆก็ไดคงไดคัดทำวอลเปเปอร์ให้ตัวเอง
เติร์กไปถ้าอะไรปั่นๆนะจะเป็นเติร์ก
ทายว่าเบนซ์เขาเบนซ์คนตีน
เนี่ยยังไงก็ใช่มันดูแบบเออดูแบบพิลึกพิลือดีสนุกสนานพิลึกพิลือดี
แล้วก็มีความแบบมุ้งมิ้งในความโรคจิตนิดนึงอะมุ้งมิ้งในความโรคจิตนิดนึงอะเป็นน้องแมวแต่ว่าต้องแบบฆ่าไล่ฆ่าคนอย่างเงี้ย
เออ
พี่ฮิมไป
อือหือ
อุ้ยพี่ฮิม ก็จะเอารูปเอารูปเอารูปลูกเขาขึ้นไหมพี่ฮิมอุ้ยพี่พี่พี่แม็กพี่แม็กเอาเอาแม็กเอาแม็กเอ๊ะเอ๊ะ
เอาแม็กเนาะแม็ก
โอ้โหไม่ใช่ญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ไหม หรอแล้วพี่ปุ่นต้องเป็นยังไง
รูปตัวเอง
<laughs> ญี่ปุ่น มีความปั่นไปด้วยแล้วก็น่ารักไปด้วยอะไรอย่างนั้น
ไม่ ไม่ใช่
ก็มีความเขาอยู่เนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วว่าแบบมีความน่ารักแต่ก็มีความโรคจิตอยู่ในตัว
<laughs> ใช่ ใช่
คนคนนี้ก็มีความ dark ค่ะ เหมือนหมวย
มันเลยนะ
อุ้ยมันคล้ายๆอันนั้นเลยอ่ะคุมโทนคุมโทนอ่ะ
อ่าภาษาไทยมาอีกแล้วเหรอหน้าจอภาษาไทยมาอีกแล้ว
อันนี้โอ้โหอันนี้ก็ดูดีว่ะอันนี้ภาพพับหน้าจอพื้นฐานเลยเนี่ย
อืม
อันนี้น่าจะเป็นคนที่เพิ่งซื้อ iPhone ใหม่ๆแล้วก็แบบยังไม่ได้ตั้งวอลล์เปเปอร์
พี่เฮมพี่เฮมดูแบบเข้มเข้มแบบว่าใส่น้ำแรงๆพายุแรงๆเหมือนอารมณ์นางข้างในตอนเนี้ย
อ่า
แม็กกี้ก็น่าจะคิวคิวหรือความจริงแม็กกี้ก็ใช้ feel นี้วะนุกก็มีความเป็นไปได้พี่เมย์โอ้โหไม่มีความเป็นไปได้ไม่โคตร basic อะ
อันเนี้ยเป็น B อีกแล้วว่าทำไมเป็น B อีกแล้ววะ
แล้วคนที่เพิ่งซื้ออะหนูคิดว่าน่าจะเป็นพี่ฮิม
อื
ถูกต้อง
ม
น่าจะเป็น มาร์คไป
พี่ปุ่นไปโอ้โหไม่ไม่พี่ปุ่นไปแล้ว
ญี่ปุ่น อืม
พี่เมย์ไป
ถูกนี่แล้วคนที่เพิ่งซื้ออะหนูคิดว่าน่าจะเป็นพี่ฮิม
พี่เธอตอบฮิม
โอ้โห แต่มันเป็นหลอยเหมยจริงไหม
พี่แม็กกี้เหรอ
ใช่จ้า
โอ้ my gosh
น้ำกระชอกขนาดนี้
เออน้ำพุ่งอะเนาะเออบ่งบอกค้วามเป็นตัวเองสุด
เนาะโอ
เอาจริงๆ หนูชอบอะไรที่เป็น original มาตรฐาน
อันนี้คือตั้งค่าโรงงานเลยใช่ป่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมบางทีเราใช้หน้าจอที่ลายเยอะๆ
อืม
สุดท้ายคือหาแอปไม่เจอ
อ๋อ
ๆโอ้โห เอามาทำไมเนี่ยเอามาแจกเอามาแจกคะแนนนะเนี่ยอันเนี้ย
ตอบไม่ถูกนะ ให้อมขี้มันพ่นใส่หน้าลูเทอร์
เออ อ
มีคนเดียว
ืม
มันจะเป็นใครไปได้ล่ะที่จะใช้ Toy Story ขนาดเนี้ยรูเทอร์เลอทู
ไม่มีชื่ออื่นแล้วใช่ไหม
ไม่มีชื่ออื่นเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนเดียวในทีมตอนเนี้ยที่ชอบ Toy Story ที่สุด
ลูเทอร์เอ้ยทำไมลูเทอร์มันหลายอันจัง เนี่ยลูเทอร์ Toy Story
พี่ลูเทอร์หนูว่าพี่ลูเทอร์แน่นอน
นางใช้อันนี้มานานแล้วด้วยหนูเคยเห็นนางใช้อันนี้มานานแล้วด้วยหนูเคยเห็นแสดงว่าเสื่อมมานานแล้วนะ
อืม อืมเออ
<laughs> เสื่อมมาตั้งนานแล้ว
<laughs> ก็จริง
แล้วแม่งไม่เคยเปลี่ยนด้วยนะ
เขา <laughs> ใช่ใช่ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
อืม
ยินดีด้วยสำหรับคนที่ตอบได้
เราคิดว่าจะมีใครตอบไม่ได้ไหม
<laughs> คือมันเป็นวอลล์เปเปอร์ที่เราเจอจาก Pinterest เออเราชอบ Toy Story อยู่แล้วแล้วมันแบบดูไม่จริงจังดีอะพี่เมย์ เป็นลายเส้นที่แบบเออเหมือนเด็กๆวาดอะไรเงี้ยก็เลยชอบ แล้วก็ใช้มาแบบเออนานมากๆไม่เคยเปลี่ยนเลยอะคือพอจะเปลี่ยนทีนึงเราก็ตัดใจจากอันนี้ไม่ได้สักทีอะเออืมันมันน่ารักแล้วมันเห็นครบทุกตัวเลย
อ ม
อันเนี้ยอันเนี้ยมีคนเดียว
โอ้โห ยังต้องทายอีกเหรอ เขียนคะแนน เขียนคะแนนนุกเขียนคะแนนเลย
นี่ก็เป็กผลิตโชคโอ้ยทำไมเป็กหลายคนจังอ่ะโอ้ยทำไมเป็กหลายคนจังอ่ะไม่มีคนเอาภาพเป็กมาหลอกอย่างนี้หรอพี่นุ๊ก
อันนี้ตอบได้แน่นอน พี่เมย์
อ่า
แม่พี่นุ๊กค่ะ
โห ตัวหมีอะปิดปิดบังออร่านางไม่ได้เด้อ
เมื่อกี้คือพี่ปุ่นอะดิปุ่นบีบหน้าจริงอะดิ
เออมันเป็นใครไม่ได้เลยอ่ะ อืมจะให้เติร์กมาใช้รูปพี่เป๊กเนี่ยหรอ
พี่เป๊กผลิตโชคเพราะฉันมีคนเดียวนั่นคือพี่ปุ่น ล้อเล่นล้อเล่นนุกนุก
รูปเก่านางนางใช้เป็นวอลล์เปเปอร์สีเหลืองและเป็นพี่เป๊กเป็นตัวการ์ตูนรูปเก่านางนางใช้เป็นวอลล์เปเปอร์สีเหลืองและเป็นพี่เป๊กเป็นตัวการ์ตูน
อย่ามามั่ว มั่ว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 อย่ามามั่ว มั่วมั่ว
ถ้าไม่ถูกมันมาตบหัวเลยถ้าไม่ถูกมันมาตบหัวเลย
ภาพเนี้ยมันจะคู่กับเคสโทรศัพท์สีชมพูของนุกอะจำได้เลยอะ
อันนี้หรอ ผู้ชายที่เรารักจริงที่เราจะไว้เวลามองหน้าจอแล้วแบบมีกำลังใจในการทำงานแล้วอันเนี้ยเป็นตอนที่แบบเป็นวิดีโอด้วยนะนุกแคปหน้า
แคปมา
เออนุกชอบหน้าเขาตอนนี้มากนุกก็เลยแคปออกมาแล้วก็แบบทำมาตั้งหน้าจอทำมาตั้งหน้าจอ
อ้าววันนั้นก็ไม่ใช่พี่ฮิมมาดิ กูว่าแล้วพี่เอารูปครอบครัวขึ้น
พิมกับพี่แอมแล้วก็เฟเวอร์
พี่ฮิมไงอันเนี้ย
พี่ฮิม พี่เสียดายอ่ะ
พี่แม็กนี่
อ้าววันนั้นก็ไม่ใช่พี่ฮิมมาดิ
พิมกับพี่แอม
พี่ฮิมไงอันเนี้ย
พี่ฮิม
พี่แม็กนี่
พี่ฮิมพี่แอมแล้วก็น้องเวเฟอร์พี่ฮิมพี่แอมแล้วก็น้องเวเฟอร์
ทำไมพี่ฮิมใช้ภาษาไทยเขาชอบพูดภาษาอังกฤษนะปกติ
อาจจะว่าให้ลูกอ่านอ่านได้ด้วยไง เดี๋ยวลูกอ่านไม่ได้ไหนในรูปนี้คนไหนคือฮิม
คนคนเล็กที่โดนอุ้มมา
พี่ฮิมพี่มีสองคน
คนไหนกับคนไหน
คนตัวเล็กกับคนตัวผู้ชาย คนรักครอบครัว แห่งยุคแห่งปี
โอ้ยแต่เขาน่ารักนะเขาตั้งรูปครอบครัว
เนาะ
เออน่ารักนะน่ารัก
Family Man และข้อสุดท้ายแน่นอนว่า
พี่ใบ
รูปเนี่ยเฟย์น่ารักมาก ตอนร้องไห้กำลังร้องไห้
กำลังหน้าตาเหย่เกเลย
แล้วพวกผมก็กำลังแบบกำลังขำที่ลูกร้องไห้ก็รู้สึกเออน่ารักมาก
เอ็นดูมาก
หน้าจอมือถือ โชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ
วันนี้อีฟก็ทำไปได้เจ็ดคะแนนเลยนะจ๊ะ
เต็มเท่าไหร่นะคะพี่เมย์
สิบสี่ได้ครึ่งหนึ่ง เท่ารูเทอร์เลยเออ
หรอ อ้าวหรอ
เป็นไง challenge นี้
สนุกนะชอบทายอะไรของคนอื่นได้วิพากษ์วิจารณ์พอรู้เป็นของใครพวกเราวิจารณ์หนักเลย
มันได้
สนุกบอกได้หลายอย่างนะบอกว่ามันไม่จริง
บอกตัวตนน่ะเหรอ
<laughs> ที่ตั้งกันอ่ะมันไม่จริงเออ
อ๋อ
มันรู้จักตัวตนนะว่าแบบหน้าจอแต่ละคนเป็นยังไงแต่ว่ามันก็จะยากที่ว่าเราก็ไม่ไม่สามารถแบบเห็นบุคลิกอย่างนี้แล้วจะใช้อย่างนี้ได้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยบางทีเช่นแม็กกี้เหมือนกันนะ
เออ เออก็ไม่มีใครนึกเนาะว่าเราจะใช้เออรูปแบบที่มันดูแบบเรียบเรียบเออ
ไม่มีใครรู้ ใช่ origin จากโรงงานเออ
อย่างนั้นเออเพราะว่าปกติเราเป็นคนเยอะไง
อุ้ย อันนี้ชมใช่ไหม
บางคนมันก็พอดูออกเนาะแต่บางคนก็คาดไม่ถึงเออดูไม่ค่อยเป็นตัวเขาเท่าไหร่
ก็โอเคนะมีความง่ายๆอะค่ะ
เออเออ
เออ
ง่ายๆตอบถูกไปห้าข้อ
อยากให้ทุกคนอะแปะหน้าจอมาให้เราดูบ้างว่าแต่ละคนน่ะใช้หน้าจออะไรอยู่แล้วแบบเพราะอะไรถึงใช้ขอเหตุผลด้วยนะแปะมาเดี๋ยวจะเอามาอ่านอยู่บ้านไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรอ่านก็เนี่ยมานั่งดูนั่งเสือกเรื่องคนอื่น
เออ อ่ะ เออเหมือนที่เราทำอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ถูกต้องไม่มีอะไรจะแก้ไม่มีอะไรจะพูดแก้ตัวเลยพี่
อ่ะแล้วมีอะไรที่เราอยากทายของคนในทีมอีกไหม
ของคนในทีมเหรอคือไม่ได้อยากรู้จักใครเป็นพิเศษแล้วอะค่ะตอนเนี้ยก็ต้องฝากคนดูแล้วกันนะคะว่าอยากรู้จักอะไรมากกว่าอยากอยากรู้จักอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันส่วนพวกพี่ก็ไม่อยากรู้จักอะไรแล้วแค่นี้ก็จะปวดหัวจะแย่ละ
เออ
ต้องมาทายอะไรก็ไม่รู้คือจริงๆอ่ะนี่ต้องไปทำธุรกิจช่วยพ่อแต่ต้องมาทำอะไรแบบเนี้ยเออคือมัน
ไปทำเลยไหมอ่ะไปทำธุรกิจช่วยพ่อไปไปทำได้เลยนะไม่น่ามีใครรังไว้เลยแหละ
เมื่อกี้ไม่ใช่บีเมื่อกี้เป็นร่างร่างหนูเป็นร่างหนูเออ
อ๋อโอเคแล้วเคยโดนไหม
อุ้ยเคยมันจะมีคนหนึ่งแต่เขาเป็นเพื่อนนะยุ่งกับโทรศัพท์ขอด
หยิบไปดูอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ู หยิบไปดูสมมุติเราให้ดูแค่นี้หยิบไปแล้วก็แบบ
ถ่ายต่อ
เลื่อนดูอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
หรอแล้วเราก็ยอมให้เขาทำแบบนั้นด้วยเหรอ
คือเราก็รู้สึกไม่โอเคแต่เราก็เป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าเราพูดว่าเราไม่โอเคหรือเราดุเขาอ่ะเขาจะไม่โอเคเข้าใจปะเอ
อ่าก็คือยอมให้ตัวเองรู้สึกไม่ด
อ เอีอ
มากกว่าที่จะไปแบบสร้างความหมั่งใจกันอ๋อ
ใช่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 แต่ก็เลิกคบไปแล้ว
อันนี้จะพูดถึงพี่ใบมันเป็นสถานการณ์ที่หนูจะต้องไปเป็นคนกลางระหว่างนางตลอดเลยตีตี วันนี้แบบวันนี้หนูสวยปะ แล้วไอ้ตอนนั้นหนูก็แบบว่าเฮ้ยทำไมอีบีมันเสียงเล็กลงวะอะไรอย่างเงี้ยแบบคือถ้าคนจะพูดหนูได้นึกออกปะ
เออเออ
หันไปทางอีบีเลยพอสักพัก <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ยผู้หญิงข้างหลัง ตีตีหนูแบบหนูหนูหนูนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเออเอ็นดูคนมีความรักมักจะทำตัวเด็กลงไปนิดนึง
เออ โอเค
อันนี้ยกตัวอย่างสถานการณ์นะคะที่แบบหนูจะเป็นคนที่แบบหูตาไวได้ยินเลยตลอด
อ่าอันนี้ขอย้อนกลับไปนิดนึงอยากรู้ว่าตีตอบว่าอะไร
สวย
ตอบอย่างอื่นได้เหรอ
เออเออจริง
ตอบอย่างอื่นไม่ได้เนาะเออ
คู่นี้เขา spoil กันสุดบอกเลย
หน้าจอมือถือโชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ คนโทรเขาคิดยังไงมือถือรุ่นใดบอกได้จะซื้อ เสียงหวานหลอดใจ บอกไม่ได้ว่าใจใส่ซื่อ หัวเป็น
พอแล้ว
เห็นกูกล้วยหน่อยเอาใหญ่เลย
บอกรู้
ลงวง
หน้าจอมือถือโชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ
คนโทรเขาคิดยังไงมือถือรุ่นใดบอกได้จะซื้อ เสียงหวานหล่อใจ บอกไม่ได้ว่าใจใส่ซื่อ